สวัสดีครับ พบกับช่างเก่งแอร์เซอร์วิสนะครับ วันนี้มาตรวจเช็คซ่อมบอร์ดของ saijo denki นะครับ อาการก็คือ สัญญาณคอม ไม่จ่ายนะครับ สัญญาณคอมชุดนี้นะครับ ไม่จ่ายไปที่คอมนะครับทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะครับ ตอนนี้ช่างเก่งทำการตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ พบว่ามีตัว R นะครับ ตัว R 1ตัวในที่ส่องไฟ นะครับไหม้อยู่1ตัวนะครับ เดี๋ยวช่างเก่งจะทำการตรวจเช็คนะครับ ว่าสาเหตุมัน เป็นอะไรแล้วก็จะมีตัวไหนที่ พังบ้างนะครับ เดี๋ยว ซ่อมดูนะครับ ครับหลังจากที่ ซ่อมแผงไปนะครับของไซโจสัญญาณจ่ายไปคอมมาบ้างไปมาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็สัญญาณคอมจ่ายปกติแล้วนะครับ เทสแล้ว2รอบแล้วนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับพัดลมคอยเย็นก็ทำงานปกตินะครับ คอมจ่ายปกตินะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมงานนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างเก่งในการทำคลิปซ่อมบอร์ดในครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับ